สำคัญของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคือวันนี้เป็นวันสะเดาะเคราะห์ คำว่าเคราะห์ในบรรดาท่านพุทธบริษัท มันเป็นเหตุมาจากการบำเพ็ญกุศลมาตั้งแต่ชาติก่อน บางคนก็ทำเป็นอกุศลบ้างบางคนก็ทำบุญเป็นกุศลบ้าง คำว่าอกุศลคือบาปเป็นเหตุให้เรามีเคราะห์มีความไม่สบาย เช่นมีการป่วยไข้ไม่สบายและมีโรคร้ายเกิดขึ้นเช่นเคราะห์อันดับหนึ่งเรื่องปาณาติบาต เกิดมาชาติใหม่นี้เป็นคนมีโรคมากบ้างเป็นอายุสั้นพลันตายบ้าง เคราะห์ที่สองอทินนาทาน ถ้าเราทำมาจากชาติก่อนชาติหลังนี้เป็นเหตุให้ไฟไหม้บ้านบ้าง น้ำลมพัดให้บ้านพังบ้างน้ำท่วมบ้านบ้างถูกโจรผู้ร้ายบ้าง เคราะห์ที่สาม กาเมสุมิจฉาจาร เกิดมาชาติหลังเป็นเหตุให้คนในปกครองดื้อด้านบ้าง แล้วเคราะห์ที่สี่มุสาวาทเราพูดไม่จริงตามความเป็นจริง อย่างนี้เวลาชาติหลังนี่เราจะพูดให้ใครเขาฟังเขาไม่อยากฟังเขาไม่เชื่อถือในคำพูด แล้วก็เคราะห์ที่ห้าคือการดื่มสุราและเมรัย เป็นปัจจัยให้เราเกิดปวดศีรษะบ้างเป็นโรคเส้นประสาทบ้างเป็นโรคบ้าบ้างอันนี้เรียกว่าเคราะห์ คำว่าเคราะห์จริงๆก็คือการทำบาปบรรดาแต่พุทธบริษัท เราทำบาปได้ใช่ก่อนเคราะห์ทั้งหลายมันก็บันดาลให้เรามาพบเป็นชาตินี้มันติดตามมา ตอนนี้คือชื่อว่าความดีไม่ใช่เคราะห์โชค ทีหลังพูดถึงเรื่องโชคโชคที่หนึ่งเราเว้นจากการปาณาติบาต เกิดมาในชาติหลังนี้เป็นคนรูปร่างหน้าตาสะสวย มีโรคน้อยมีอายุยืนยาว โชคที่สอง ก็ได้แก่รักใจนาทานไม่รักไม่ขโมยของใคร เกิดมาในชาติใหม่นี้ทรัพย์สมบัติมีสภาพปกติมีความร่ำรวยด้วยมีความมีอยู่เป็นสุข ไฟไม่ไหม้บ้านโจรไม่เข้าบ้านน้ำไม่ท่วมบ้านลมไม่พัดในบ้านพัง แล้วก็โชคที่สามคือการเมสุมิจฉาจารเราละคนในปกครองจะว่าง่ายสอนง่ายไม่ดื้อด้านปกครองสบาย โชคที่สี่คือมุสาวาทเราไม่พูดมุสาวาทในชาติก่อน เกิดมาในชาตินี้ใครจะทำอะไรก็ตามเราพูดยังไงเขาเชื่อตามนั้น โชคที่ห้าก็คือว่าเราไม่ดื่มสุราเมรัยมาในชาติก่อน ชาตินี้เราไม่เป็นโรคปวดศีรษะมากไม่เป็นโรคเส้นประสาทไม่เป็นโรคบ้า ก็รวมความว่าคำว่าเคราะห์ที่จะสะเดาะกันวันนี้ก็สะเดาะบาปเก่า ตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าขึ้นชื่อว่ากฎของกรรม บุญก็ดีบาปก็ดีไม่มีใครสามารถจะลบล้างได้